ひろこ先生の Nihongo123。
สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Nihongo หนึ่ง สอง สาม กับครูฮิโรโกะนะคะ ฉันครูฮิโรโกะค่ะ ทุกคนจำชื่อครูฮิโรโกะได้หรือยังคะ ครูฮิโรโกะจะมาสอนภาษาญี่ปุ่นให้อย่างเต็มที่นะคะ ใครมีคำถามเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นนะคะ มาถามได้ตลอดเลยค่ะ ครูจะตอบในแฟนเพจหรือว่ารายการให้นะคะ แต่คนที่ยังไม่ได้กดไลค์ในแฟนเพจช่วยกดไลค์ด้วยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ
いちじかんめ。
ทุกๆคน มีใครเกิดวันนี้บ้างคะ Hi เพราะว่าวันนี้นะคะ ครูฮิโรก็จะมาสอนคำอวยพรสำหรับวันเกิดค่ะ ซึ่งเวลาเราจะพูดอวยพรกับเพื่อนๆหรือใครก็ตามนะคะ ต้องพูดว่าโอตันโจบิโอเมเดโตค่ะ โอตันโจบิโอเมเดโตแปลว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะ ทันโจบิแปลว่าวันเกิด แต่ต้องเติมคำว่าโอข้างหน้าคำศัพท์นะคะ เหมือนกับโอก้าสั่งโอโตสั่งค่ะ ทำให้คำศัพท์นั้นสุภาพและเพราะมากขึ้นนะคะ ส่วนคำว่าโอเมเดโตนะคะ แปลว่ายินดีด้วยค่ะ คำนี้นะคะใช้ได้หลายโอกาสมากเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าไปงานรับปริญญาของเพื่อน ก็ต้องบอกว่า卒業おめでとうค่ะ อีกรอบนึงนะคะ卒業おめでとうค่ะ ซึ่ง卒業แปลว่าการเรียนจบนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนสอบ entrance ติด ก็ต้องบอกว่า合格おめでとうอีกรอบนึงนะคะ合格おめでとうซึ่ง合格แปลว่าการสอบผ่านค่ะ ถ้าสมมติต้องพูดกับผู้ใหญ่ก็ต้องเติมคำว่าございますท้ายคำว่าโอเมเดโตนะคะ ก็ได้แบบนี้ค่ะโอเมเดโตโกไซมัสอีกรอบหนึ่งนะคะโอเมเดโตโกไซมัสอย่างนี้นี่เองค่ะ กลับมาที่สุขสันต์วันเกิดที่เราเรียนกันวันนี้ดีกว่านะคะ พูดตามครูฮิโรโกะอีกครั้งนะคะโอตันโจบิโอเมเดโตอีกรอบหนึ่งค่ะโอตันโจบิโอเมเดโต ถ้าอยากจะพูดอวยพรกับเพื่อนคนญี่ปุ่น ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ
にじかんめ。
มาถึงช่วงที่สองแล้วนะคะ教えてひろこ先生ใครมีคำถามเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น วัฒนธรรมญี่ปุ่น หรือประเทศญี่ปุ่นนะคะ อะไรก็ตาม สามารถส่งคำถามมาที่ Facebook ของรายการได้เลยนะคะ ครูฮิโรโกะจะไปหาคำตอบมาให้เพื่อนๆเองค่ะ โอเค วันนี้นะคะ มีคำถามจากเพื่อนๆส่งมาค่ะ ว่าตอนไปบ้านของญี่ปุ่น ต้องถอดรองเท้าใช่ไหมคะ แต่ไม่รู้ว่าวางแบบไหนมันจะถูกต้องค่ะ ช่วยอธิบายให้หน่อยค่ะ อืม โอเคค่ะ เวลาที่ไปบ้านของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็เปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ก็จะเจอบริเวณที่เราต้องถอดรองเท้านะคะ ที่คนญี่ปุ่นเรียกกันว่าเก้งกันค่ะ อีกทีนะคะ เก้งกันค่ะ โดยมารยาทส่วนใหญ่นะคะ ถอดรองเท้าแล้วต้องวางรองเท้า หันออกและเรียงดีๆ แบบในรูปนะคะ อืม ถ้าใครเห็นรองเท้าที่วางไม่เรียบร้อยนะคะ ช่วยวางรองเท้าให้ถูกด้านนะคะ จะได้ทำให้คนญี่ปุ่นประทับใจได้ค่ะ อ๋อ ก็มีอีกเรื่องนึงนะคะ พอดีมีเรื่องราวที่ครูฮิโรโกะเองเข้าใจผิดตอนมาประเทศไทยครั้งแรกนะคะ ก็เลยมีบางคนที่คงงงและเข้าใจผิดกับการใช้ห้องน้ำโบราณของญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าของไทยเนี่ยต้องหันไปทางประตูใช่ไหมคะ แต่ของญี่ปุ่นต้องหันเข้านะคะ เพื่อนๆถ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่าหันผิดด้านนะคะ
修礼。
สุดท้ายนี้นะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนกันวันนี้ดีกว่าค่ะ คำแรกค่ะ โอตันโจบิโอเมเดโต อีกรอบหนึ่งค่ะ โอตันโจบิโอเมเดโต ซึ่งแปลว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ จำได้ไหม บริเวณสำหรับถอดรองเท้านะคะ เราเรียกกันว่า เก้งกัง เก้งกัง ค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันตอนหน้านะคะ บ๊ายบาย
นักเรียนของครูฮิโรโกะทุกคนคะ ช่วยติดตามแฟนเพจของ Facebook ด้วยนะคะ facebook dot com slash nihongo หนึ่งสองสาม by Hiroko Sensei ค่ะ